สำหรับใน EP นี้นะครับเราจะมีดวงชะตาอีก 4 ราศีนะครับวิธีการเสริมดวงยังไงให้ปังและที่สำคัญนะครับของในเรื่องของการไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับจะเลือกของไหว้แบบไหนให้เกิดความเฮงความปังและเกิดความเป็นมงคลกับชีวิตของเราครับซื้อปุ๊บติดได้เลย
ติดปั๊บ
ดูได้เลยว่าถ้าเวลาแบบสามีเดินไปหลังบ้าน
ง่าย
เราจะเห็น
ไปทำอะไรใช่ไหม
เขาทันทีไปดูรองเท้ากีฬาเพื่อจะได้ใส่ไปร้านบุฟเฟ่กัน
ไปร้านบุฟเฟ่ กินบุฟเฟ่เสร็จแล้วก็ต้องวิ่งไป
องุ่นเนี่ยเป็นความหมายถึงเรื่องของความเพิ่มพูนนะครับส่วนสตรอเบอรี่ก็หมายถึงว่าอร่อยนะครับ
ค่ะแค่นั้นเลยเหรอไม่มีความหมายอื่นเหรอ
มันไม่ ของไหว้มันไม่เคยได้ยินสตรอเบอรี่เหมือนกัน
อ๋อ
คุณมาทั้งเซตอย่างเงี้ยใครไม่มีไฉสิงเอี๊ยะก็มีไฉสิงเอี๊ยะให้ด้วย
ใช่มีให้ด้วยอ่ะ
มาจันมาก
ครบเอาละค่ะเราก็ยังอยู่กันที่ Central World กับ EP 3 นะคะกับเรื่องราศีซึ่งเราคุยกันไปแล้ว8ราศีเหลืออีก4ค่ะหมอช้าง
ครับ ครับ งั้นขอเริ่มที่2ราศีนี้ก่อนเลย
ได้เลยอะไรคะ
เพราะว่าเป็นราศีที่ดวงเรื่องการงานเนี่ยโดดเด่นมากครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ
ยังไม่ใช
และก็ราศีธนู
่ ยังไม่ใช่
ไม่เป็นไรฮะเอา
โอเครอลุ้นอีก
สองคนนี้ก่อนก็คือว่าเป็นกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่เรื่องงานเนี่ยจะเหมือนกับเหนื่อยขึ้นนะมีอะไรที่ทำหลายอย่างมากขึ้นแต่จะมีความสำเร็จที่ดีเข้ามามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
นะครับรับหลายจ็อบหลายหน้าที่แต่ว่ามีความสำเร็จเยอะขึ้นอีกราศีนึงคือราศีธนูนะครับซึ่งเป็นราศีที่เหมาะสำหรับการลงทุน
อือหือ โอ้โห
ใครเกิดราศีธนูเนี่ยปีนี้นะครับสมมติว่าคุณอาจจะเคยทำธุรกิจอยู่แล้วจะลงทุนเพิ่มเติมก็ได้หรือบางคนทำงานประจำอยู่อยากจะหาอาชีพเสริมรายได้พิเศษอะไรเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
นะครับในปีนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีพอเราพูดถึงเรื่องงานแบบนี้เนี่ยจริงๆปัจจุบันการทำงานเนี่ยมันไม่ได้ทำอยู่แต่ในออฟฟิศที่ทำงานอย่างเดียว
ค่ะ
อุปกรณ์ที่เป็นพวกเทคโนโลยีพวกแกดเจิตทั้งหลายเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎและก็ราศีธนูมาที่นี่เลยนะมี่ร้านมี่ไปดูดีกว่าอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นผมจะบอกนะคนทำงานนะยิ่งคนมีธุรกิจที่บ้านเนี่ยคุณต้องมีอันนี้เลยเนี่ยกล้องวงจรปิดนะคุณธัญญาผมจะบอกว่า
โอ้โห ค่ะวันนี้ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่ สำคัญมาก
ตัวนี้เนี่ยเด็ดมากมันเป็นกล้องที่ ไร้สาย
อืม
ไม่ต้องเดินไฟนะ
อุ๊ยดีอ่ะ
ชาร์จแบตเอาแล้วไปติดทนน้ำทนฝน
ค่ะ
คือแทนที่ต้องมาเรียกช่างเชิงอะไรเนี่ยซื้อปุ๊บติดได้เลย
ติดปั๊บ
ดูได้เลยว่าถ้าเวลาแบบสามีเดินไปหลังบ้าน
ง่าย
เราจะเห็น
ไปทำอะไรใช่ไหม
เขาทันที นอกจากร้านนี้เนี่ยยังมีอีกนะเรามีตัวช่วยที่จะช่วยให้การงานของทั้งราศีกรกฎและราศีธนูเนี่ย
อืม
มีความราบรื่นมากขึ้น
โอ
เดี๋ยวมี
้
อีกไอเทมหนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน
ดีค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับ ผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยพอพูดถึงเรื่องงานอย่างกรกฎที่บอกว่างานเยอะ
ค่ะ
นะครับธนูเป็นนักลงทุนเนี่ยไอการทำงานเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันขาดไม่ได้คือพวกอุปกรณ์แบบคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้นี่
อือหือ นี่เลยอยู่ตรงหน้าเลย
ผมจะบอกว่าบางคนเนี่ยทำงานอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
ช่วงเจ้านายไม่อยู่ก็เอาคอมมาเล่นเกม
คลายเครียด
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปที่มันแบบทำงานได้ด้วยและให้เด็กที่ออฟฟิศเล่นเกมได้ด้วยเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ต้องรุ่นเดี๋ยวนี้มันทันสมัยมากนะ
ใช่มันทันสมัยจริง
จอ 2K นะจริงๆผมจะบอกว่าที่ให้มาดูนี้เพราะว่าเวลาเราเลือกพวกภาพที่เป็นภาพพักหน้าจอทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นความหมายที่ดีมันมีหลายรูปมากแต่ว่าอันนึงที่อยากจะแนะนำรูปครอบครัวเพราะครอบครัวเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับเราราศีกรกฎราศีธนูจะได้มีพลังในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือไอเดียนะสำหรับใครที่เกิดในราศีกรกฎนะครับแล้วก็ราศีธนูนะครับชีวิตคุณ
ค่ะ
งานยุ่งแต่ว่าบางเรื่องก็ไม่ต้องยุ่งมากถ้าเรารู้จักเลือกใช้ตัวช่วยที่ดีนะครับในชีวิตของเรานะครับทีนี้มาดูราศีถัดมาดีกว่าว่า
อืม อือหือ อีกสองราศ
จะเป็นราศีที่เด่นเรื่องอะไรกันคือ2ราศีนี้
ี
จับมาอยู่คู่กันเลยเพราะว่าเป็นราศีที่มีเรื่องที่เด่นและเรื่องที่เตือนคล้ายๆกัน
ค่ะ โอเค
นะครับนั่นคือผู้ที่เกิดในราศีกันและราศีพิจิกนั่นเอง
โอ้ยพิจิกสุดท้ายเลยอ่ะราศีธัญญาเอง
นะครับ เอาราศีกันก่อนไหนก็สุดท้ายแล้วให้สุดท้ายจริงๆ
ค่ะ โอเค
นะครับราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่มีโปรโมชั่นในช่วงต้นปี
ค่ะ
นะครับก็คือ
โปรโมชั่นนี่คือ
ดวงดีมกรากุมภามีนาเนี่ย
อื
อยากจะเริ่มอยากจะทำอะไรหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ว่าพอเลยไปปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะเป็นโชคในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แทนนะครับ
ม ต้องรีบ อื ม
ส่วนราศีพิจิกเนี่ยโปรเนี่ยอยู่ในช่วงเมษาไปแล้วเป็นราศีที่การเงินแข็งแรงมาก
ตอนนี้ยัง <gasps>
ถ้าเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นเราคิดแต่เรื่องเงินเนี่ยราศีพิจิกนี่จังหวะดวงการเงินแข็งแรงเป็นราศีที่แบบ ภาษาดวงเขาเรียกว่าดาวการเงินเป็นราชาโชคนั้นเนี่ยใครเกิด2ราศีนี้เนี่ยคือกันอาจจะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
พิจิกก็เป็นเหมือนกับความมั่นคงความมั่งคั่งที่มากขึ้น
โอ้ยตายละ
แต่มันมีเรื่องที่เตือนเหมือนกันเรื่องสุขภาพ
ไม่เอา
อันนี้ต้องฝากไว้
จริงเหรอคะ
คุณเป็นราศีที่เรียกว่าเอาคนเนี่ยกินอิ่มนอนหลับเนี่ยหนึ่งคือบางทีจะอ้วนขึ้น
อ้วนเป็นโรคอ้วนเนี้ยเหรอ
<laughs> อันนี้ต้องระวังแต่สิ่งที่ช่วยได้สุดคือการออกกำลังเล่นกีฬาไปดูรองเท้ากีฬาเพื่อจะได้ใส่ไปร้านบุฟเฟ่กัน
ไปร้านบุฟเฟ่ กินบุฟเฟ่เสร็จแล้วก็ต้องวิ่งไปหมอช้างจัดเลย
ผมจะบอกว่านี่เป็นแบบรุ่นยอดฮิตแล้วก็ขายดีเขาเลยนะจริงๆใครที่เป็นคนที่ชอบสาย sneaker ชอบรองเท้ากีฬาและไหนเนี่ยก็จะทราบว่ารองเท้าพวกนี้มันเหมือนแบบเดินในชีวิตประจำวันก็สบาย
ค่ะ อือหือ
นะครับคือบางคนแบบต้องเดินเยอะนะครับแล้วก็ดีไซน์ก็มีความสวยงามด้วยเนี่ยโอ้โห
ค่ะ เนาะเก๋ไก่
ปกติคุณธัญญานี่ออกกำลังนี่ชอบกีฬาประเภทไหนฮะใช้อะไรเล่นอะไรบ้างฮะ
จะมีเล่น weight training
weight training เลยฮะ
ใช่
อ๋
เราเล่น weight เพราะว่าจะเล่นกายกรรมปีนผ้ามันก็เลยต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ
ชุดมาดู
ก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อยืดธรรมดาก็ได้เสื้ออย่างนี้ก็ใส่ได้นะเสื้อแบบนี้ค่ะสมมติว่าถ้ามันยาวหน่อยอย่างเงี้ยเราก็ยัดเข้าไปในกางเกงเพื่อไม่ให้มันเกะกะ
เพราะว่ามันต้องตีลังกาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมโอ้ดีมาก
ใช่แต่บางคนที่เขาแบบว่าสไตล์เซ็กซี่หน่อยเขาก็จะใส่อย่างนี้นะ
อ๋อ
ใส่อย่างนี้กับกางเกงรัดแต่เราอะเป็นแนวแบบชอบแต่งแมนๆหน่อยก็จะเสื้อยืดตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นะคะสำหรับสมาชิก The One ยิ่งช็อปยิ่งคุ้มช็อปและลุ้นรางวัลใหญ่ Exclusive Set นะคะ กระต่ายทองคำแท้ดีไซน์พิเศษ เฉพาะศูนย์การค้าเซ็นทรัลหนัก 8 บาทและรางวัลอื่นๆ อีกกว่า 100 รางวัลนะคะ จาก NGG Jewelry และมาดามฟิน ร่วมสนุกกับกิจกรรม AR Lucky Rabbit จับกระต่ายลุ้นรับทองคำแท้ 0.1 กรัมนะคะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขา รางวัลรวมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท บัตรเครดิตเซ็นทรัลนะคะ The One รับคะแนนสูงสุด 23,000 คะแนน หรือแลกเครดิตเงินคืนสูงสุด 23% หรือผ่อน 0% สูงสุด 24 เดือนจากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ รับคะแนน The One คูณ 3 ทุกวันเมื่อช็อปกับร้านค้าที่ร่วมรายการ สะสมและแลกคะแนน The One Top Spender รับรางวัลสุด Exclusive นะคะ และยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆ อีกมากมายแบบจัดเต็มเพื่อจะเฮงรับปีใหม่ค่ะ
และแน่นอนนะฮะจริงๆเนี่ยเราพูดกันไปครบทั้ง 12 ราศีแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทั้ง 12 ราศีเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกันก็คือการเตรียมตัวไหว้ขอพรในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับแต่แน่นอนครับเราจะไหว้ให้เฮงให้ปังเนี่ยต้องมีของไหว้ที่ถูกต้องแล้วก็มีความเป็นมงคลนะเดี๋ยวพาคุณธัญญา
ไปเลยค่ะ
ไปดูของไหว้กันครับ
ไปเลยค่ะไปเร็ว
นะครับในตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันที่ 22 นะครับแต่ว่าเราจะไหว้กันก่อนคือไหว้วันที่
ค่ะ
21 ที่เขาเรียกว่าเป็นวันไหว้
ค่ะ
นะครับเช้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสายไหว้บรรพบุรุษนะครับบางที่ตอนบ่ายก็ไหว้วิญญาณที่ไม่มีญาตินะครับแต่ของไหว้เวลาเราเลือกในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยสำคัญที่สุดคือมันเป็นของไหว้ที่แสดงออกถึงความกตัญญูของเราและสำคัญกว่านั้นคือว่าไหว้เสร็จแล้วมันไม่ได้เอาไปเขวี้ยงทิ้งก็กลับมากินกันเองคุณก็ต้องเลือกของที่ดีและมีคุณภาพตอนนี้เราอยู่ที่ท็อปฟู้ดฮอลล์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับให้ดูผลไม้ก่อนดีกว่าผลไม้ยอดฮิตในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมีหลายอย่างส้มเนี่ยมีความหมายถึงในเรื่องของความโชคดีที่ยิ่งใหญ่แอปเปิลเนี่ยก็เป็นความหมายถึงเรื่องของสันติสุข
แล้วอย่างนี้แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงมันต่างกันยังไงอะคะ
ก็จริงจริงๆได้หมดแต่ว่าเวลาช่วงตรุษจีนก็จะชอบอะไรที่เป็นสี
สีแดง
แดงๆนะครับหรือถ้าเกิดใครที่แบบอยากชีวิตงอกเงยเพิ่มพูนเนี่ยองุ่นฮะองุ่น
ค่ะ องุ่นองุ่น
นี่เนี่ยองุ่นเนี่ยเป็นความหมายถึงเรื่องของความเพิ่มพูนนะครับส่วนสตรอเบอรี่ก็หมายถึงว่าอร่อยนะครับ
ค่ะแค่นั้นเลยเหรอไม่มีความหมายอื่นเหรอ
มันไม่ ของไหว้มันไม่เคยได้ยินสตรอเบอรี่เหมือนกัน
อ๋อแล้วอย่างโต๊ะนู้นน่ะนี่ค่ะโต๊ะไวน์อย่างนี้เขาจัดถูกไหมคะ
นี่ ตัวอย่างถูกต้องแน่นอนท็อปฟู้ดฮอลนี่ถ้าเป็นเรื่องของไหว้เนี่ยให้เชื่อได้เลยเพราะว่าคัดสรรทั้งคุณภาพที่ดีวิธีการจัดแต่นี่ตัวอย่างนะหรืออย่างที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยนะครับเฉพาะตรงนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับทั้งหมดนะ
ค่ะ
เฉพาะตรงนี้ที่เป็นสาหร่ายฟองเต้าหู้อะไรพวกนี้ไอ้แบบนี้เราเรียกว่าเจชัยเจชัยเนี่ยมันเป็นของที่เอาไว้ต้มทำน้ำซุป
อ๋อ
และเป็นหนึ่งในของที่เราจะใช้ไหว้ไฉสิงเอี๊ยะในคืนวันที่ 21 มกราคมตอน 5 ทุ่ม นะครับใครที่จะไหว้ไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยให้คุณดูเฉพาะ
ข้างหน้า
แถวหน้านี้นะครับเพราะว่าไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยจะไม่มีหมูเป็ดไก่นะครับจะเป็นอาหารเจแล้วก็พวกผลไม้นะครับโดยในปีนี้เราก็ต้องหันหน้าตัวเราเนี่ยไปทางทิศตะวันออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเวลาไหว้ก็อยู่ประมาณที่5 ทุ่มถึงตีหนึ่ง
อื
นะครับแล้วก็ของไหว้อย่างอื่นที่เป็นเรื่องเงินทองทองนะคือพวกกระเป๋าตังค์เอามาวางไว้ด้วย
ม ก็มาวางเพื่อให้เงินทองไหลมาเทมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เพื่อ รับโชคจากไฉสิงเอี๊ยะเข้ามาไปดูมุมนู้นหน่อยดีกว่านะครับยังไม่หมดนะ
ได้ค่ะ
อันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นวัฒนธรรมแล้วกันในเรื่องของเทศกาลงานไหว้เนี่ยมันจะมีของผมมองว่ามันเป็นเรื่องศิลปะนะเรื่องความสวยงามแล้วเป็นวัฒนธรรมก็คือพวกื
ค่ะ อ ม
ชุดที่เป็นกระดาษเงินกระดาษทองผมจะบอกว่าชุดกระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีความอลังการสมัยก่อนเราจะเห็นชุดที่เป็น แบบนี้
แบบนี้อ่ะ
นะครับ
เบสิก
แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณจะเห็นว่าเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหดูดิถังทองเนี่ย มันก็จะแบบมีความใหญ่อลังการเข้ามามากขึ้นที่ผมให้ดูเซตนี้ดีกว่า
อือฮึ
เซตนี้เนี่ย นี่ขนาดหยิบไม่เห็นป้ายยังรู้เลยว่าเซตอะไรชุดไหว้ไฉสิงเอี๊ยะ
อื
คือเดี๋ยวนี้
ม
เวลาไหว้ไฉสิงเอี๊ยะคุณมาทั้งเซตอย่างเงี้ยใครไม่มีไฉสิงเอี๊ยะก็มีไฉสิงเอี๊ยะให้ด้วย
ใช่มีให้ด้วยอ่ะ
มาจันมากนะครับ
ครบ ค่ะ
มีไฉสิงเอี๊ยะอยู่ให้ด้วยและไอ้กระดาษที่เราเห็นเนี่ยนี่นะครับเขาเรียกว่ากิมฮวยนะครับเป็นพวกดอกคล้ายๆขนนกดอกไม้อย่างเงี้ยนะครับก็เอามาปักไว้เวลาเขาปีใหม่เขาก็จะเปลี่ยนใหม่
ค่ะ อือฮึ
มีธูปให้นะครับมีกระดาษเงินกระดาษทองมีผ้าที่เหมือนแบบเหมือน runner เอาไว้ปูโต๊ะ นะครับก็
คือจริงๆแล้วมีครบหมดเลย
มีครบหมดเลย ก็เรียกว่าได้ไอเดียทั้งเรื่องของดวงนะครับใน
ใช่ค่ะ
ทั้ง 12 ราศีเลยนะครับลองดูว่าไอเทมที่จะมาช่วยเสริมความเฮงความปังให้กับเราในปีนี้เนี่ยจะต้องใช้อะไรกันบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งเคล็ดในเรื่องของการไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง
ถูกต้อง ใช่ค่ะซึ่งวันนี้ครบรสเลยจริงๆนะคือเรารู้เลยว่าราศีไหนแต่ละราศีจะเฮงจะปังเรื่องไหนต้องระวังเรื่องไหนแล้วก็ต้องมี item เก๋ๆหรือว่า item ที่จะเสริมทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนขึ้นมาเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะคะกับของไหว้ทุกอย่างบางคนเนี่ยอย่างที่บอกบางคนไม่รู้เลยว่าจะซื้อของไหว้จะไปซื้อที่ไหนยังไงโอ้โหมาที่ท็อปซูทออย่างเดียวจบ
และอย่าลืมนะครับเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับมาช้อปปิ้งกันนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับมาจับจ่ายไหว้กินเที่ยวนะครับครบจบในที่เดียวนะครับกับ
ค่ะ
The Great Chinese New Year 2023 รับพรจากดวงจันทร์สุขสมหวังปีกระต่ายกันครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมาเช็คอินนะครับมาถ่ายรูปนะครับมา
ค่ะ
จับจ่ายช็อปนะครับให้ครบทุกอย่างในที่เดียวเลย
ใช่ ไม่ใช่เสียเงินอย่างเดียวคุณยังมีโอกาสลุ้นทองกันด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
ครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
ค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ